สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้า สำหรับเพื่อนๆที่อยู่เมืองหนาวแล้วก็กำลังทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำ สวนผัก สำหรับผักเราก็จะใช้ผ้าคลุมเอาไว้เลยนะคะ ตามรูปตามในคลิปเลยค่ะสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราจะมาบอกวิธีทำค่ะ เรามีอีกปัญหาหนึ่ง นั่นคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำเอาไว้ เมื่อ หิมะตกแดดไม่มีเราจะแก้ปัญหายังไง เราก็เลยมานั่งคิด ในเมื่อเขาบอกว่าเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เขาไม่ได้บอกว่าเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์ ความร้อนเนาะ ก็เลย ใช้แสงไฟค่ะ ย้ายเข้ามาข้างใน มาเปิดไฟไว้ให้ตลอดทั้งคืนเลย ขวดนี้ คือขวดที่เราทำเอาไว้ชุดแรก เป็นน้ำแหล่งน้ำธรรมชาติที่เราไปตักมาจากลำธารนะคะ มีหัวเชื้อ นี่ก็จะรออีกสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็จะไปขยายอีกค่ะ ใช้ได้แล้วล่ะ สีโอเคแล้วค่ะ อันนี้ด้วย เห็นไหมคะ รอสักอาทิตย์หนึ่งอันนี้เราแอบใส่เปลือกไข่ไปด้วยนะคะเนี่ยมีเปลือกไข่อยู่ข้างในด้วยก็บอกว่าเปลือกไข่ก็เป็นแหล่ง อาหารที่ดีสำหรับจุลินทรีย์ค่ะ ส่วนขวดนี้ก็คือขวดที่ทำรุ่นแรกกับสองขวดนั้นเพียงแต่ว่า มันเราเอามาขยายแล้วค่ะ วันก่อนเราไปได้แหล่งน้ำธรรมชาติมาแต่เป็นเป็นหนองน้ำ เราก็เลยมาขยายใส่ขวดนี้ และก็ขวดนี้ค่ะ ก็ น่าจะใช้ได้อยู่นะคะ สีก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วเพียงแต่ว่าโชคไม่ดี หิมะมาตกตอนนี้และไม่มีแสงแดดค่ะ ส่วน ขวดนี้ น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติจากหนองน้ำค่ะ มันจะมีอยู่รุ่นนี้ ที่เราเปลี่ยนสูตรค่ะ เนี่ย รุ่นนี้เราเราใช้ไข่สามฟอง ผงชูรสสามช้อน น้ำปลาสามช้อนแล้วก็มีกะปิด้วยค่ะ กะปิเราใส่ประมาณช้อนครึ่ง แล้วเราหมักเอาไว้ เจ็ดวันค่ะ แล้วก็ลองมาทำดูว่ามันจะใช้ได้ไหม เขาบอกว่า ถ้า หมักเอาไว้มันจะแดง ไวกว่าใช้เวลาน้อยกว่า แต่ทีนี้ปัญหาของเราคือที่ เมืองหนาวเนี่ย เอ่อ อากาศ มันยังไม่ได้ อุณหภูมิยังต่ำอยู่ ต่ำกว่า ยี่สิบ องศา ตอนนี้ก็ต่ำมากๆเลยค่ะ ติดลบค่ะกลางคืน แล้วก็แดดไม่พอ ก็เลยกะ จะ ลองใช้แสงไฟดูค่ะ เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนะคะ สำหรับขวดนี้ ขวดนี้เราใช้น้ำประปาค่ะ เราทดลองดูว่ามันจะใช้ได้ไหม ปีที่แล้วเราใช้มัน มันไม่ได้ผลค่ะ เราได้มาสีเขียวมาขวดหนึ่ง ก็ลองดูว่าจะเป็นยังไง ก็คือนี่คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำเอาไว้ค่ะ ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะคะ เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า อาจจะเปลืองไฟหน่อย ค่าไฟอาจจะขึ้นเดือนนี้ แต่ก็ทำยังไงได้ เรา ก็ต้องยอมอ่ะ เพราะอยากให้มันได้ผล อยากรู้ว่าถ้าเราทำอย่างนี้มันจะได้ผลไหม โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ